สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับผมก็ มาในทีมสีชมพู มาในสไตล์สีชมพูนะครับผมทีม T H E M E อ่า โอเค นี่ครับ Celebrate สองพันยี่สิบสี่ แล้วด้านนี้ครับ อืม สวยๆนะครับ มีนมกล่องด้วยนะครับ มีจักรยาน มีโอ้โหรถบัสรองเท้าผ้าใบ นะครับ โอ้โห นี่ครับ สวยๆเลยครับผม สวย ต้นคริสต์มาสมีหุ่นยนต์ด้วยนะครับไดโนเสาร์ด้วย โอ้โห เยอะแยะเต็มไปหมด นะครับผมตกแต่งลายล้อมรอบตัว รวมถึงไอศกรีมเพชรแล้วก็โดนัทด้วยนะครับ อันเรียกว่ารอบเลยนะครับ อันนี้ รวมถึงของตกแต่งที่พื้นไม่ว่าจะเป็นไอศครีมบ้าน โบนะครับผมหรือว่าหมีนะครับตุ๊กตาหมีนะครับ แล้วก็อันนั้นไดโนเสาร์นะครับผม นี่ครับสามย่านมิตรทาวน์ Celebrate Life Year สองพันยี่สิบสี่ นะครับ นี่ครับมีจอยสติ๊กด้วย สังเกตดีๆว่ามีจอยสติ๊กด้วย อ่า แล้วก็มีตุ๊กตาหมี มีกระเป๋าเดินทาง นะครับ แล้วก็มีบูธไอศครีมด้วย อ่ะโอเค เดี๋ยวเข้าไปด้านในกันครับ Fish Eye Photo โอ้โห นี่ถ่ายรูปใช่ไหม Out of Fish Eye นะครับ นี่ครับไอศครีม Always Good Idea ครับไอศครีม Bulldog นะครับ นี่ครับตัวหุ่นยนต์ Let's make a wish นะครับ เป็นรถบัสเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เหมือนเอ่อ เขาเรียกคล้ายๆ sound bowl เหมือนกับหูฟังอะเนาะ อันนี้เป็นลายแบบโอ้โหลายลายจุด นะครับ นี่ครับด้านนี้สวยๆแล้วก็ I love สามย่าน นะครับสามย่านมิตรทาวน์โอ้โห สวยงามมากๆและนี่ครับสำหรับคนชอบหมี นะครับผมมีตุ๊กตาหมีอยู่ข้างในด้วย นะครับน่าจะเรียงเรียงกันน่าจะได้ประมาณโอ้โหเป็นร้อยอะครับคือเยอะมาก เยอะมากจริงๆนะครับแล้วก็ นี่ครับบ้าน ไดโนเสาร์ นะครับโอ้โห เยอะมากจริงๆ อันนี้ครับฉากด้านหลัง อะไรมีเก้าอี้แถมให้อีกตัวนึงต่างหากเลยนะ <laughs> นี่ครับ แล้วก็หัวใจนะครับ แต่แต่อันนี้เหมาะกับเด็กครับ เพราะมันจะมีบันไดขึ้น และให้เดินออกมาด้านนู้นเหมือนสไลเดอร์ได้เลยนะครับ <coughs> โอ้อันนี้มีเก้าอี้ซ้อนไว้ด้านหลังตัวหนึ่งนะนี่เก้าอี้ซ้อนไว้นะครับอือหือใช่ Fish Eye Photo ร้อยแปดสิบบาท มีแว่นตา มีเครื่องบิน โอ้โหตกแต่งที่พื้นเต็มไปหมดเลยนะครับผม ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆ หรือคุณผู้ชมคนไหนครับ สนใจครับ ก็ลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมหรือว่าดูใน อ่าเขาเรียกว่าอะไร โปรเจกต์นี้ได้นะครับผม นะ Celebrate Life สองพันยี่สิบสี่ ฟุบเลยนะเข้าไปนะ แล้วก็ออกมา <laughs> โอเค ได้คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับผมได้โอเคโหตรงนี้ครับสามย่านได้สามจุดเลยนะ ก็หมดเวลาลงแล้วครับผมพบกับผม Toze Channel ได้ใหม่ใน Thailand Back เที่ยวสุดขีดนะครับผมในโอกาสหน้าจะไปสัญจรที่ไหนจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับผมเดี๋ยวไว้พบกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ